ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ก็เป็นวันที่หก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็ เป็นเวลา ที่เราต้องมาเช็คดวง ช่วงครึ่งปีหลังของดวงเมือง ดวงชะตาเมืองไทย ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่เจ็ด เดือนเจ็ด ปีหกห้าก็เป็นเวลาที่ดาวมัตยูที่ที่อยู่ราศีเมษ จะย้ายออกจากดวงโลกดวงเมือง ดาวมัตยูก็คือพวกโรคภัยอาเพศ ซึ่งอยู่ราศีเมษมา ได้หลายปี ถ้าผมจำได้ก็คือดาวมัตยูที่ย้ายเข้ามาอยู่ราศีเมษ เมื่อวันที่สิบ สองเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะดาวมัตยูแต่อยู่แต่ละราศีก็ ถ้าปกติทั่วไปก็ใช้เวลาประมาณสิบปี แต่ย้ายเข้ามา ช่วงปีห้าแปด วันที่สิบสอง ปีห้าแปดก็นับมาถึงเวลานี้ก็ได้ ประมาณ เจ็ดปี หรือแปด แปดปี เพราะดาวมฤตยูจะอยู่แต่ละราศีก็ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้น กับเหตุการณ์อุปสรรคปัญหาหรือว่า ดวงชะตาดวงโลกดวงเมืองที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะหนักหนาสากัน วันนี้ได้จังหวะมาเปิดดวงเช็คดวงดวงเมืองไทยว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ เรามา ตั้งจิตหยิบไพ่ ดูกรรมใหม่ของดวงเมืองไทยไปด้วยกัน กรรมเก่าสิบสองราศี ผีสัมภเวสีก็จะจรออกจากดวงชะตาดวงโลกดวงเมืองไทยเนี่ย พรุ่งนี้ก็คือวันที่เจ็ดพรุ่งนี้เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เวลาดาว มัตฤตยูก็คือพวกโรคภัยอาเพศพวกผีสัมภเวสีก็จะจรออก จากดวงชะตาเมืองต่อจากนี้ไป กรรมเก่าหรือสิบสองราศีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงเมืองไทยตอนนี้ระบบเศรษฐกิจอะไรก็จะเริ่มจะดีใครมีโครงการโปรเจกต์ทำอะไรลุยลุยแล้วรวย ลุยแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยคือดวงชะตาสิบสองราศีเดี๋ยวเรามาตั้งจิตหยิบไพ่ ดูกรรมใหม่ด้วยไพ่ยิปซีสำหรับดวงเมืองไทยว่าเป็นไงเรามาตั้งจิตหยิบไพ่ด้วยกันครับ การดูดวงด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี ซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานผมเอามาประสานกันเพื่อจะเช็คดวงแต่ละราศีนั้นๆว่าดวง ท่านเป็นยังไงเนี่ยแต่ตอนนี้ก็มาตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ของดวง เมืองไทยเรา หลังจากดาวมฤตยูย้ายพรุ่งนี้ ว่าดวงเมืองไทยจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมก็จะบอกให้อีกทีหนึ่งว่าช่วงดาวโยกดาวดาวย้ายเราก็ระวังนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปสถานที่สุ่มเสี่ยง ให้หลีกเลี่ยงสถานที่โคจรนอนก็ให้เปลี่ยนที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่ง ทุกท่านที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย ย้ายที่หลับที่นอนที่อยู่ที่อาศัยใหม่คิดทำอะไรใหม่ๆชีวิตก็จะดี เดี๋ยวเรามา หยิบไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่ไปด้วยกัน สำหรับท่านที่เป็น ประชากรเมืองไทยเราอันนี้เราก็มาดูดวงเมืองด้วยกัน การดูดวงสิบสองราศีกับไพ่ยิปซีซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานผมเอามาประสานกัน เรามาเช็คดวงราศี เมืองว่าเป็นไง ดวงเมืองก็คือ กรรมใหม่ไพ่ยิปซีกรรมเก่าสิบสองราศี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองขอนับดูก่อนเพื่อชัวร์ๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองขออีกใบหนึ่ง สิบสามนี่คือบทสรุป นี่คือดวงชะตาดวงเมืองไทย ด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี ซึ่งเป็นสองศาสตร์พื้นฐานเอามาประสานกัน อ่าเพื่อเราจะเช็คดวงเมืองไทยเรานี้นั้นว่า มันเป็นยังไงดวงช่วงครึ่งปีหลังของปีหกห้า ดวงเมืองก็คือราศีเมษ ก็คือ การที่เราจะเช็คดวงเมืองหรือดวงอะไรคือราศีเมษเป็นดวงต้นๆของดวงโลกดวงเมือง อ่าตอนนี้ก็ดาวมฤตยูยังอยู่จะย้ายพรุ่งนี้ เมษ พฤษภ นี่คือการเงินของดวงเมือง อ่ามิถุน การเดินทาง เนี่ย <coughs> เรามาเช็คดวงชะตาดูดวงเมืองมาหยิบไพ่ไปด้วยกันครับดวงเมืองไทยเรา ดวงเมืองก็คือราศีเมษก็คือเอ่อตำแหน่งตนุก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันของ ดวงชะตาเมือง ดูกำใหม่ไพ่ยิปซีได้ใบอะไร ดวงช่วงครึ่งปีหลังของปีหกห้า อ่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เด็กถือดาบ ไพ่เด็กถือดาบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือมันเป็นดาบก็คือสัตว์เด็กก็คือเราต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ความสำเร็จมันถึงจะเป็นของเรา แต่มันก็คือคืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง อ่าหรือการขัดแข้งขัดขาการนินทาการใส่ร้ายป้ายสี หรือบางที มันก็จะ มี ความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวาง คือเมืองไทยมันมีการแย่งดีชิงเด่นกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวางให้มีสติ อ่าเพราะราหูตอนนี้ก็ยังอยู่ราศีเมษอยู่ ให้ระวังการ นินทาการอ่า ใส่ร้ายป้ายสีหรือการใส่ความกัน นี่คือดวงเมืองไทยการขัดแข้งขัดขาหรือว่า อุปสรรคปัญหาเราต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันความสำเร็จมันถึงจะเป็นของเราก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเนี่ยเพราะว่าเด็กถือดาบดาบก็คือการทะเลาะเบาะแว้ง การฟัดแข้งฟัดขาหรือการ ทำร้ายกันมันก็มีอยู่ ตนุกระดุมพระมาดูตำแหน่งการเงิน ของ อ่าเมืองไทยว่าเป็นไง การเงินมันเป็นไพ่ในนับแวน เงินทองธุรกิจการที่ ทำมาก็คือเป็นอสังหาหรือการ ส่งออกเนี่ยในนอกแวนคือการงานการส่งออกธุรกิจ Import Export ส่งออกต่างชาติต่างแดนดีเนี่ยคือหลังจาก วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดไปนี่ก็คือมันเป็นความหมายแห่งการสื่อสารออนไลน์การเดินทางการต่อสู้เรียนรู้ฝ่าฟัน การส่งออกงานด้านการส่งออกงานด้านโลจิสติก ถือว่าดีหรือการสื่อสารนี่เงินทองได้มาจากงานเกี่ยวกับงานสื่อสารงาน โลจิสติกนี่คือดวงเมืองไทยเรา งานส่งออกต่างประเทศเนี่ยดีตนุกระดุมพระสหัชชะอ่าดู สหัชชะ การเดินทาง หรืออ่า เป็น Wheel of Fortune เนี่ย สาชะการส่งออกการเดินทางค้าขายหรือความหมายแห่งการ ซื้อไปขายมาเนี่ย เพราะค้าวานิชธุรกิจอะไรพวกนี้ดีมันเป็น Wheel of Fortune เป็นดวงพลิกผัน ดวงพลิกจากฐานะหนึ่งอีกฐานะหนึ่งซึ่งเป็นดวงพลิกผันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายมันเป็นดวงชะตาที่ดี ทรัพย์สมบัติ การเงินการงานการเปลี่ยนแปลง เทวดาเข้ามาช่วยปกปักรักษา อ่าก็ถือว่าดีดวงชะตาเมืองจากนี้ไปตนุกดุมพะสาชะ พันธุ พันธุนี่คือหมายถึง ถ้าดวงเมืองไทยเนี่ยถ้าดวงคนทั่วไปก็คือบ้านและรถยนต์หรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอันนี้ก็คือหมายถึงการปกครองผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ มีอำนาจ ในเมืองไทยเราว่าเป็นไง พันธุเนี่ยคนที่มีอำนาจมันเป็นอัศวินถือดาบ อัศวินก็คือต่อสู้ฝ่าฟัน การฟาดฟันแข่งขัน กันมันก็จะมีเรื่องให้ฝ่าฟันกันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ให้มีสติ แต่ถ้าดูตามดวงชะตา ของดวงเมืองไทยทับสิบสองราศีจากนี้ไปดาวมฤตยูย้ายออกเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทุกข์ทนหรอก ผีสัมภเวสีจะแพ้ทางสิ่งไม่ดีก็จะแพ้สิ่งไม่ดีก็จะตายไป อ่าพวก ลัทธิก็จะทำอะไรก็จะไม่ เด่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว ผ่านมาพวกผีพวกสัมภเวสีหรือพวกสิ่งไม่ดีเนี่ยทำอะไร อวดดีให้คนทุกคนศรัทธา ที่ผ่านมาพอช่วงจาก ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ่อ ห้าสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย สังเกตไหมคนที่ไม่ดีหรือคนที่อัปปีคนจังไรเนี่ยทำอะไรลงไปคนมักจะมองเห็นแต่ถ้าคนเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมหรือคนนำสิ่งดีๆทำพวกนี้จะทำไม่ขึ้น จากนี้ไปก็คือ คนที่จะทำ คนที่มีศีลธรรมคนที่ทำความดี ทำอะไรก็จะ ได้ประสบความสำเร็จแล้วแต่เราต้องต่อสู้ ผ่านมา ไอ้พวกทำไม่ดีพวกจังไรหรือพวก ผีสัมภเวสีที่ทำอะไรลงไปเนี่ยมักจะมีคนมองเห็นคนศรัทธา ที่ผ่านมาเนี่ย พระ เถรเณรชีที่ไม่ดีทำก็จะมีอุปสรรค มีคนมองเห็นแต่ถ้าพระที่ท่านที่เป็นพระใหญ่พระอะไรพวกนี้โดนทำลายทำใส่ร้ายป้ายสีที่ผ่านมาเนี่ย พวก ผีสัมภเวสีก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้คนศรัทธาที่ผ่านมาเพราะดาวมฤตยูคือพวกผีสัมภเวสีครองดวงเมืองเราอยู่แล้วราหูก็เข้ามาอยู่ก็พวก อะไรไม่ดีมันส่วนมากมันจะเด่นที่ผ่านมาหลังจากวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดไปเนี่ยก็เตรียมตัว ได้พวก ผีสัมภเวสีหรือสิ่งไม่ดีเตรียมตัวหรือ ของที่ทำให้ประเทศชาติที่วุ่นวายก็เตรียมเตรียมได้ นี่คือความหมายเกี่ยวกับสิบสองราศีไพ่ยิปซีขึ้นมาก็เหมือนกันตนุกดุมะสัจจะพันธุปุตตะ มาดู ถ้าโครงการโปรเจกต์ของดวงเมืองไทยว่าเป็นยังไง นี่คือดวงเมืองไทยโครงการโปรเจกต์คิดจะขยับขยายหรือลงทุนหรือทำอะไรพวกเนี้ย ปุตตะ ช้าๆได้พาเล่มงาม ช้าๆใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยๆไป อ่าอาศัยเวลาเป็นตัวตัดสินเพราะหก ไม้เท้าเนี่ย ไม้เท้าคือการงานดีการค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเมืองไทยเรามันชอกช้ำระบำกำใจมานานแล้ว เราทำอะไรก็อย่าเพิ่งใจร้อน ค่อยเป็นค่อยๆไปความสำเร็จเป็นของเรา ให้ได้มาหรือประสบ ปัญหาที่ดีก็อาศัยเวลาเป็นตัวตัดสินเพราะหงไม้เท้านี่คือการงานค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไป ทีละขั้นทีละตอนนี่คือความหมายเกี่ยวกับดวงเมืองตนุกดุมะสัจจะพันธุปุตตะอริดูศัตรู ดูศัตรูของดวงโลกดวงเมืองดวงเมืองไทยเราว่าศัตรูอุปสรรคปัญหาคืออะไร อ่าเพราะอริก็คือศัตรู สิ่งที่จะมีอุปสรรคปัญหาหรือว่าอ่า สิ่งไม่ดี ศัตรู สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโรคเจ็บป่วย พอไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่ง สี่ดาบก็คือเจ็บป่วยโรคภูมิแพ้ไข้หวัดอ่าพวกเนี้ยแต่ถ้าดูตามไพ่ดาบเนี่ยไม่ใช่ศัตรูหรือว่าเจ็บป่วยที่เลวร้ายนะ มันเป็นไข้หวัดธรรมดา หรือบางทีที่ผมจะนำมาบอกก็คือไอ้ที่บอกว่าเป็นโรคโควิดที่โรคอันตรายเนี่ย บางครั้งเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทุกข์ทนไม่ต้องไปสรรหา ศึกษามันหรอก มันก็เป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ เจ็บไข้ได้ป่วย ไข้หวัดเป็นเรื่องธรรมดา เนี่ย เนี่ยผมเป็น ไข้หวัดมาตั้งแต่ โควิดมาปีสองปีเนี่ยผมไม่กล้าเป็นไข้เลยเพราะโดนคนจะเข้าใจหาว่าผมเป็นโควิด แต่พอโควิดซาหรือโควิด เริ่มปล่อยผมก็ ไม่ต้อง ไปรักษาคือไม่กินยาพารากันไว้ ผมก็ปล่อยให้เป็นไข้การเป็นไข้หวัดไข้อะไรธรรมดาเนี่ยมันเป็นการขับสารพิษออกจากร่างกายขับชิเลตขับน้ำมูกหรืออะไรไม่ดีเนี่ยไอเอาอะไรสิ่งไม่ดีออกไปเนี่ยปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งผมก็จะเป็นประจำแต่ก่อน แต่ที่ผ่านมาผมไม่เป็นไม่กล้าเป็น อ่าวันนี้ก็ อ่าพอนี้ก็คือโควิดซาก็เป็น <coughs> เริ่มไข้มาแล้วก็เริ่มหายเริ่มจะดีเนี่ย เนี่ยเป็นเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาไม่ต้องมาคิดอะไรมากมาย อ่า ดูปัตตนิอ่าคำว่าปัตตนิของดวงโลกดวงเมืองเนี่ย มันก็คือเกี่ยวกับ อ่าเพื่อนร่วม เพื่อนบ้านหรือว่า กิจการหรือโครงการหรือ อะไรที่เข้ามาในเมืองไทยเราเนี่ยว่าเป็นยังไง เป็นไพ่แห่งความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ เพราะสี่สิบถ้วยเนี่ยมันเป็นความหมายความอุดมสมบูรณ์ ประสบนิกรอยู่มีความสุขครอบครัวอยู่อบอุ่นความสุขสบายเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทุกข์ใจหลังจากวันที่เจ็ดนี้ไปดวงชะตาเมืองไทยก็จะมีความสุขความ มั่นคง สิ่งดีๆมันก็จะเกิดครอบครัวอยู่อบอุ่นพ่อแม่ลูกผูกพัน ตนุกระดุมพระสาชะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะ อ่าดูจุดตายของ ดวงเมืองไทยของเราว่า จิตสิ้นสุดหรือมรณะว่าเป็นยังไง งานการจิตการขยันขันแข็งตอนนี้ งานเข้ามาดีจุดมรณะหรือจุดสิ้นสุดของสรุปของดวงการงานกิจการเมืองไทยอ่ะเพราะขยันขันแข็งคนที่จะทำกิจการค้าขายหรือทำงานโครงการอะไรลุย ลุยอย่าไปอยู่นิ่งเฉย ยิ่งขยันยิ่งมุ่งมั่นยิ่งมั่นคงเนี่ยคือดวงเมืองไทยจากหลังจากดาวมฤตยูย้ายคือวันที่เจ็ดไปไพ่ยิปซีขึ้นมาดีตนุกดุมพะสัจจะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะสุภะ ความสุขความสำเร็จของ อ่าคนในเมืองไทยว่าเป็นยังไงบทสุภะไพ่เมจิเชียน เมจิเชียนมันเป็นความหมายแห่งความสุขสบายหยิบของข้างตัวข้างตายเอามาค้าขายหรือมาทำความหมาย หรือเป็นการขายสื่อออนไลน์ได้ดี พอไพ่วันนี้มันมันเหมือนกับคนที่ขายของออนไลน์เนี่ยคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ค้าขาย เอาของมาขายผ่านสื่อหรือออนไลน์ได้ประสบความสำเร็จเพราะเมจิเชียนเนี่ยจะมองเห็นว่า จะมีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักแสดงแสดงมายากลหรือแสดงออกทางผ่านสื่อ จะซื้อจะหาอะไรก็ขายผ่านออนไลน์ได้ดีตอนนี้ใครที่ทำธุรกิจการต้องปรับเปลี่ยนแผนเปลี่ยนชีวิตทำธุรกิจผ่านออนไลน์ขายผ่านออนไลน์ได้ประสบความสำเร็จนี่คือดวงเมืองไทยเรา ดูการงานกรรมะนี่คือการงานกิจการ ของดวงเมืองไทย แปดถ้วยเนี่ย มันเป็นความหมายแห่งยอมเสียบางสิ่งบางอย่างปล่อยวางบางเรื่องเนี่ย ของเก่าทิ้งไปของใหม่มัน เอามาเนี่ยสีแดงคือความเจริญรุ่งเรืองบางทีเราอย่าไปยึดติดกับอดีตยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมา ลืมไปซะ เรายอมทำอะไรใหม่ๆนี่ดวงเมืองไทยใครที่จะทำธุรกิจการเมืองไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอย่าไปยึดติดกับอาชีพเดิมๆเพิ่มเติมมาเราต้องทำอะไรใหม่ๆเพราะสมัยนี้มันเป็นการที่เราต้อง ต่อสู้เรียนรู้หรือกับเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์ม อ่าเพราะคนทุกวันนี้คือทำอะไรมันก็จะทำแบบใหม่ๆคนเก่าๆของของเราที่เคยคุ้นเคยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วการค้าขายทำธุรกิจอะไรพวกนี้การงานก็คือยอมเสียทิ้งแบบเก่าๆไปทำใหม่มา ผ่านอะไรแพลตฟอร์มดีที่สุดนี่คือความหมายเกี่ยวกับตำแหน่งการงานกิจการของเราขายอะไรก็ขายออนไลน์ขายอะไรก็ ขายผ่านเนี่ยจะใช้เงินสดซื้อกันสมัยแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้ว ขาย ผ่านต่างประเทศก็ได้ อยู่ต่างประเทศหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถจะซื้อขายกันได้ อ่ามันเป็นความหมายแห่งการเปลี่ยนแปลงยอมเสียตำแหน่งย้ายที่ย้ายตำแหน่งจากไรก็ดูตำแหน่งโชคลาภของคน อ่า ดวงเมืองไทยเราว่าเป็นไง ตำแหน่งโชคลาภเป็นไพ่ที่ดีเพราะไพ่ใบนี้ไพ่เศรษฐีนีไร้คู่เคียงกายมันเป็นความหมายแห่งเงินได้เราได้มาแบบ ฟุกๆเนี่ย การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภการซื้อ หวยลอตเตอรี่อะไรพวกนี้มันก็จะดีกว่าเดิม เพิ่มเติมมาเราก็ต้องไปกัดฟันสู้ซื้อ หวยแบบ ต้องจำใจซื้อมันแต่ก่อนเนี่ยต่อไปผมคิดว่าน่าจะยกหวย ใต้ดินขึ้นมาบนดินมันก็จะดี เพราะไพ่ใบนี้คือตำแหน่งโชคลาภเป็นไพ่เก้าเหรียญถือว่าดีเป็นไพ่ทำเงินให้ประเทศชาติทำเงินให้กับ ชาวบ้านได้ดีด้วยเนี่ยเงินทองค้าขายความหมายดีนี่คือตำแหน่ง โชคลาภดูตำแหน่งวินาศนะ ของดวงเมืองไทยเราเป็นไง วินาศนะ เป็นไพ่ที่ดีเพราะ The Emperor ไพ่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ธุรกิจซื้อไปขายมาพ่อค้าวานิช ธุรกิจ ส่งออกเนี่ยเพราะ The Emperor เป็นไพ่ความสำเร็จ สำเร็จแห่ง การปกครองสำเร็จแห่ง การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน ตำแหน่งผู้บริหารประเทศชาติเนี่ย ถ้าดูตาม เหตุการณ์เนี่ยจาก นี้ไปดาวมฤตยูย้ายต่อไปดวงเมืองไทยอาจจะมี สตรีเข้ามาปกครอง เพราะ ตำแหน่งเก้าดาบเป็นสตรีที่มีทรัพย์สมบัติ แล้ว The Emperor ตามมาก็คือ การปกครองเป็นผู้นำ เนี่ยคือผมจะนำมาให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่าดวงเมืองไทยต่อไปก็จะมี สตรี มาเป็นนายก เนี่ยผมก็จะบอกให้ อ่าดูบทสรุป ของดวงเมืองไทย หลังจากดาวมฤตยูย้ายวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด บทสรุปก็คืออุปสรรคปัญหาถึงเวลามันคลี่คลายแล้ว อุปสรรคปัญหาถึงเวลาคลี่คลายมันเริ่มไหลไปตามน้ำ เพราะฉะนั้น ดวงชะตาดวงเมืองไทยหลังจากวันที่เจ็ด เดือนเจ็ดปีหกห้า หลังจากดาวมฤตยูย้ายออกที่อยู่ราศีเมษ โรคภัยอาเพศก็จะหมดจากดวงโลกดวงเมืองไป ผีสัมภเวสี หรือสิ่งอัปปีสิ่งไม่ดีเนี่ยที่เคยทำ อวดดีให้คนศรัทธาเนี่ย ก็จะตายจากเมืองไทยไป เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ นี่คือการดูดวงสิบสองราศีกับไพ่ยิปซีสิบสองราศี ที่ผ่านมาดวงเมืองไทยอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรค ผ่านมาเพราะดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ราศีเมษได้ หลายปีก็น่าจะเจ็ดปีถ้าให้ดูคร่าวๆตั้งแต่ วันที่สิบสองเดือน กรกฎาคมปีห้าแปดเนี่ย มฤตยูเข้ามาอยู่แต่ละราศีก็ใช้เวลา เจ็ดปีบ้างสิบปีบ้างแล้วแต่จังหวะ โคจรจังหวะการเดินทางของดาวผีสัมภเวสี เพราะ สิ่งไม่ดีจะอยู่ดวงโลกดวงเมืองเนี่ยร้อยปีมีครั้งหนึ่งซึ่งผมก็จะ ให้ดูตามสถิติที่ผ่านมาเพราะโรคหาโรคระบาด หรือ โรค ทำลายชาติเนี่ย มันก็จะ ร้อยปีก็จะร้อยกว่าปีก็จะมีครั้งหนึ่ง เนี่ยซึ่งผมก็จะเอามาอธิบายมา ความหมายให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่า จากวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ดวงโลก ดวงเมือง หรือดวงเมืองไทย จากนี้ไปก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ขอให้ทุกคน จงหลุดพ้นอุปสรรคปัญหา ขอให้ดวงชะตาทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความสบาย สุขกายสบายใจ อยู่กันแบบอบอุ่น เกื้อกูลซึ่งกันและกันขอให้โชคดีครับทุกท่าน ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ